เจ้าวาดวัดป่าดอนม่วย ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา กับคณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วม ทอดถวายผ้ากฐินในวันนี้ครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูง
ขอถวายความเคารพแด่ ครูบาอาจารย์ ทุกท่านและเจริญในธรรม เพื่อนสาธรรมิกทุกท่าน และขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้เราได้ร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญกฐินสามัคคี เพื่อที่จะได้นำ ทอดถวาย วัดป่าดอนม่วยแห่งนี้เพื่อเป็นการถวายพระเจ้าพระสงฆ์ที่จำพรรษา ในวัดในอาวาสแห่งนี้ พวกเราก็ได้ตั้งใจรวบรวม รวบรวมตั้งใจ ทุนทรัพย์ แสวงหา ข้าวของเงินทองแสวงหาผ้า หาผ้ากฐินเพื่อที่จะนำถวาย กับพระภิกษุที่จำพรรษาครบไตรมาสสามเดือน ไม่ว่าแต่จะมีพระภิกษุจำพรรษาหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปห้ารูปขึ้นไปก็แล้วแต่ก็อาศัย อาศัยญาติโยม อาศัยญาติโยมได้ทำบุญเป็นกฐินเป็นผ้าป่าสมทบทุนเพื่อที่จะถวายแด่พระเจ้าพระสงฆ์ที่จำพรรษา ครบไตรมาสสามเดือนจะได้จะได้ผลัดเปลี่ยนจีวร ถือว่าออกพรรษาแล้วมีจีวรหน้าจีวรกลาง วัดไหนวัดไหนบ้านไหนก็ ญาติโยมก็ตั้ง กองบุญกองกฐินขึ้นเพื่อที่จะทอดถวายในวัด นั่นนั้นทุกวัดไป ปีนี้ หรือปีที่ผ่านมาพวกเราก็ได้ทำบุญกฐินสามัคคีขึ้น ที่ทุกวัดทุกวัดปีนี้ก็วัดป่าดอนม่วยก็เป็นกรณีพิเศษมีศรัทธาญาติโยมมาร่วมทำบุญมากมายและทางวัดก็มีลูกศิษย์ได้สร้างเหรียญขออนุญาตสร้างเหรียญครบอายุหกสิบสี่ หกสิบสี่ปีพรรษาสี่สิบสี่พรรษาก็เลยอนุญาตให้สร้างเหรียญเพื่อที่จะเป็นการตอบแทน ตอบแทนเป็น เครื่อง เอ่อเครื่องบูชา เป็น เป็นเครื่องบูชาให้กับให้เป็นของขวัญให้กับศรัทธาญาติโยมผู้ที่มาทำบุญ พระเจ้าพระสงฆ์จำพรรษาครบไตรมาสสามเดือนแล้วย่อมได้อานิสงส์ห้าอย่าง อานิสงส์ห้าอย่างของพระเจ้าพระสงฆ์ ไม่ว่าแต่จำพรรษาหนึ่งรูปสองรูปสามรูปก็แล้วแต่เมื่อออกพรรษาแล้วก็ย่อมได้อานิสงส์ห้าอย่างห้าประการคือ ประการที่หนึ่งก็คือบอกหลีกไป ไปธุระหลีกไปไม่ต้องบอกลาผู้ใดผู้หนึ่งก็ไม่ปรับโทษไม่เป็นอาบัติแล้วก็เมื่อไปก็ไม่ถือจีวรครบสำรับก็ไม่ปรับอาบัติ ฉันปรัมปรโภชนะก็ไม่เป็นอาบัติฉันตีวงปกติฉันเป็นแถวเป็นแนวแจกอาหารเป็นแถวตามคณะวัดป่า วัดป่าเป็นธรรมเนียมของครูบาอาจารย์ที่เคยปฏิบัติมา ถ้าออกพรรษาแล้วเราอยากจะฉัน ตีวงตีวงล้อมวงฉันก็ไม่เป็นอาบัติแล้วก็ถือผ้า อติเรกผ้าเกินสิบวันไม่ไปก็ไม่ถือว่าเป็นอติเรกจีวร แต่สมัยก่อนจีวรผ้าจีวรหายากหายากพระภิกษุออกพรรษาแล้วต้องแสวงหาผ้าตามป่าช้าหุ้มผ้าห่อศพเป็นผ้าบังสุกุลมาเย็บมาต่อมา ย้อมให้เข้าสีเข้ากันให้พอผืนจีวรพอทำจีวร เกินสิบวันยี่สิบวันไปก็ไม่ปรับอาบัติถ้าปกติแล้วถ้าอติเรกจีวรเกินสิบวันไม่ได้ผ้าก็เป็นนิสกีคนก็เป็นปาจิตตีแล้วก็อติเรกลาภเกิดขึ้นในวัดอาวาสแห่งแห่งนั้นๆก็แจกแบ่งกันได้ ไม่เป็นอาบัติ เอกลาภผ้าจีวรเกิดขึ้นมีผ้าเกิดขึ้นแล้วก็แบ่งกันไปแจกกันไป ไม่ว่าแต่เจ้าอาวาสหรือลูกวัดก็แล้วแต่ถ้ามีรูปใดรูปใดมีผ้าจีวรอันเศร้าหมองผ้าจีวรขาดก็ให้รูปนั้นๆใช้สอยถ้ามีมากพอกันก็ก็แบ่งกันทุกรูปทุกรูปไป หรือมีมากก็เอาแจกเป็นพระวัดอื่นไปก็ได้ไม่เป็นอะไร นั้นพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ให้รับผ้าให้รับผ้า ผ้ากฐินผ้าจีวรกาลเพื่อที่จะได้จุดธูปอธิษฐานใช้ต่อไปผลัดเปลี่ยนต่อไปได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ของพระจำพรรษา ครบหนึ่งเดือนเมื่อออกพรรษาแล้ว มีเจ้าภาพมีศรัทธาได้ถวายผ้ากฐิน ผ้ากฐินกับวัดนั้นๆกับพระภิกษุวัดนั้นๆแล้วก็อธิษฐานเอามาใช้มา ได้รับแล้วก็มา <coughs> แก่การมาตัดมาเย็บมาย้อมให้เสร็จภายในวันนั้นแล้วก็ ตอนเย็นๆมาก็เอามาการก็อานิสงส์ก็จะเพิ่มเพิ่มไปอีกสี่เดือนก็ถือว่าญาติโยมได้ให้ ได้ให้อานิสงส์ของพระภิกษุที่จำพรรษาครบไตรมาสสามเดือนปกติท่านมีอานิสงส์ที่จะใช้ อานิสงส์ห้าอย่างนั้นได้แค่หนึ่งเดือนแล้วก็ถ้ามีกฐินแล้วทำให้ถูกต้องแล้วการแล้วก็จะได้เพิ่มไปอีกอีกสี่เดือนรวมแล้วเป็นห้าเดือน อันนี้ก็พระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้รับ ได้รับจากศรัทธาญาติโยมทุกสารทิศ ตั้งกองบุญกองกฐินขึ้นเป็นผ้าผ้ากฐินขึ้นถวายพระภิกษุสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ ส่วนคณะศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพทั้งหลายก็ได้รับอานิสงส์ หาประมาณไม่ได้ หาประมาณไม่ได้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา โดย โดยที่สุด แล้วก็ คือบุญบุญกุศลแล้วก็ขอให้พวกท่านได้มีบุญมีกุศลมีอามีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละมีปฏิภาณธนสารสมบัติเพื่อที่จะได้ประกอบอาชีพการงานของตนของตนและส่วนรวมให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป และเพื่อที่จะได้ทนุบำรุงพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ของศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคน ขอให้มีอายุทุกๆท่านทุกๆคนขอให้มี สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกๆคน ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคน
ยอดสุทธิเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว ยอดที่เพิ่มมาอีกตอนนี้รวมทั้งต่อยอดจากนางบาเลน เพิ่มมาอีก หกพันห้าร้อย บาทสาธุ รวมเป็นยอดสุทธิณตอนนี้ สี่แสนหกหมื่นหกพัน หกร้อยหกสิบสาม บาทอนุโมทนา สาธุ
เอาฟังฟัง ปัจจัยต่อยอดเด้อ ยอดสุดท้าย สองหมื่น กับอีกสี่สิบสามบาท
มันเอาแว่นเอาผ้าจีวรมาตามกัน ผ้าแพร่ผ้ายางมาตามเลย
รวมยอดต่อยอดเมื่อสักครู่นี้เพิ่มมาเป็น สี่แสน แปดหมื่น หกพันเจ็ดร้อยหก บาทอนุโมทนา สาธุ สี่แสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหก บาทสาธุ ต่อไปกับอาราธนานิมนต์หลวงพ่อ เจ้าวาดวัดป่าดอนม่วย พระสมบูรณ์ ต่อยอดอีก หนึ่งพัน บาท สาธุ เอาญาติโยมเตรียมตัวรับพรเด้อ ทีนี้รับพรรับพร
เอาไว้ก่อน ไว้ก่อนรับพรก่อนเด้อ อนุโมทนา อนุโมทนาบุญให้พรซะก่อน วันนี้เราได้ทำ ทำกองบุญกองกฐินขึ้น ได้ถวายได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และตอนนี้ไปก็ รับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์ อนุโมทนาบุญส่วนบุญส่วนกุศล และขอให้พวกเราตั้งใจรับ รับพรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล วันนี้เราได้ทำได้ทำบุญสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้ว เราก็ทำบุญเมื่อพระเจ้าพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรก็รับพรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้บิดามารดาปู่ย่าตายายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ในคราวครั้งนี้ด้วย อนุโมทนาสาธุ ยะถา วาริวหา ปุรา ปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ เลสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
กาเลนะ
ตังเนสัพพัญญาวาดัญโยเวตมัจฉรา กาเลนะดิน
อริเยสุ โอโชโพเตสุตาดิโส เวปัสสันนมนาตัสสะ วิปุราโหติทักขิณา เยตัทธาอนุโมทันติ เวยาวัจจังกโรติวา นาเตนะทักขิณาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตาสมาดาเนอปติมานะจิตโต ยะถานินังมหาภลังปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิทาโห ติ ปานินันติ
สยาสิทธิตา
ธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน